บรรยากาศพี่น้อง เดี๋ยวพามายามรอบครับผม ใส่ไว้ตรงนี้สองหลัง ปลาอะไรเข้าบ่ ใส่ไว้ตามกอกก เหมือนมีปลาเข้าแท้ นั่น นั่น ปลาอย่างไรพี่น้อง คือดัน ดึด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  โอ้โห คนละปลาอย่าง เย้ ปลากด ปลากดหิน สองตัว อันนี้ต้องอย่าเอาลงน้ำครับผมพี่น้องนะ ถ้าได้แล้วครับผม ผมไปเจอคลิปหนึ่งนะ ที่เขาเอาโยนไว้บนบก เดี๋ยวบอกว่าช่วยเขาแล้วจะต่อชีวิตเรา ไม่มีนะครับผม อย่ามามั่วนะครับผม ปลาพวกนี้เขารณรงค์อยู่นะครับผมพี่น้องเนาะ ห้ามปล่อยลงน้ำเด้อ เอา อีกหลังหนึ่ง หลังนี้ก็ทรงดันๆ เหมือนปลาจะเข้าพี่น้อง เอ้ย ปลาอะไร โอ้ย พี่น้อง ปลาบู่ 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 โอ้ย บู่ใหญ่สองตัว แม่ สองตัวน่าจะได้โลอยู่ครับ โอ้โห เข้าสองหลังเลย โอ้โห บู่ใหญ่ บู่ใหญ่ นี่ อันนี้ห้ามปล่อย อันนี้ปลาไทยของเราปล่อยได้ ปลาบู่ครับผม ปลาแม่น้ำ ราคาแพงแล้วก็รสชาติดีด้วยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาออกครับ ดูตรงนี้ต่อครับผม มีปลาเข้าไหม เงาเงาดำๆ ครับ ปลาอะไรไม่รู้ โอ้ พี่น้อง ปลาบู่อีกหนึ่งตัวครับผม แต่ว่าตัวไม่ใหญ่ ตัวนี้ผมก็จะปล่อยนะครับผมพี่น้อง ปลาบู่ โอเคครับ ถือว่าใช้ได้พี่น้อง นี่เดี๋ยวไม่เอา เดี๋ยวจะไปล่อไว้ข้างล่างครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายกันครับผม หลังสุดท้ายพี่น้อง ไม่รู้ว่ามีปลาเข้าไหม ทรงมันเหมือนมีอะไรดันๆ อยู่นะ ใช่ไหม อ้าน ปลาอะไร ปลาช่อนเหรอ มีปลาเข้า นั่น โอ้ ช่อนหนึ่งตัว ตัวไซส์กำลังป่นเลยพี่น้อง ช่อนตัวนี้ แต่ว่าเราไม่เอานะครับ ไซส์ดีอยู่ ช่อน แล้วก็นี่ปลาของเราที่เราได้มา เดี๋ยวไปชั่งครับผม ปลาบู่แหละ เอาแค่นี้พอครับผม ได้ปลากดอีกหนึ่งตัว แล้วก็ได้ปลาบู่ครับ ผลงาน มีตัวเข้าครับผม เดี๋ยวตัวนี้เราจะปล่อยนะครับ เพราะว่าตัวเล็กครับผม ไม่เอา เน้นใหญ่ๆ ครับผม พี่น้อง ดักหมายป่าครับผมพี่น้อง มาพี่น้อง ผลงานของเรา ปลาบู่ไซส์งามๆ ครับผม เดี๋ยวมาชั่งกิโลดู มันไม่ได้ใหญ่มากครับผม ผมคิดว่า อู้ ตัวนี้ก็ 8 ขีดครับผม คิดว่าสองตัวน่าจะได้โลหน่อยๆ ได้แล้วพี่น้องกับข้าวเรา โอ้ ปลาบู่โล 1 ขีดครับผม สองตัวถือว่าใช้ได้ครับผม ใหญ่พอสมควรครับ โอเคครับผม หมานๆ ครับ